สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ ขอนำ พืช ไทย คือ เป็นทั้งอาหารเป็นทั้งสมุนไพรนะ มะยมไทยครับ ขอแนะนำมะยมไทย มาเป็นสมุนไพร เป็นทั้งสมุนไพรและเป็นอาหารด้วยนะครับ มะยมไทย ตามหลักของ คนไทยแล้วจะนำ ผล มา กินเป็น ส้มนะครับ หรือนำผลมา ดอง รับประทานนะครับ เม็ดมะยมหรือลูกมะยมนะครับ จะ รับประทานแบบ เอาลูกมาดองนะครับ แล้วก็กินส้มนะครับ พูดตามภาษาบ้านๆนะครับ แต่ ที่ดีกว่านั้น คือมะยม นี้ ผล มะยม ซึ่ง มีสรรพคุณ มากมายประกอบไปด้วย วิตามินซีนะครับ ประกอบด้วยวิตามินซี ครับ ลูกมะยม จะมีวิตามินซี เยอะมากนะครับ ถ้ารับประทานลูกมะยมแล้วจะได้ วิตามินซีนะครับ และสำหรับ ใบ มะยมหรือ กิ่งก้านมะยม ก็จะ เป็น แคลเซียมนะครับเป็นแคลเซียม จะมีสรรพคุณ เพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกาย เพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกายเพิ่มแคลเซียม ให้กับกระดูกนะครับกระดูก ในเมื่อนำ ใบหรือกิ่งก้านมะยมมาต้มรับประทานแล้วจะได้แคลเซียม ที่เยอะมากนะครับ ที่เยอะมาก วิธีรับประทาน ก็ให้นำใบมะยมหรือกิ่งก้านมะยม มาต้มรับประทานนะครับ จะต้มแบบสดหรือแบบแห้งก็ได้นะครับ นำมาต้มรับประทานจะได้แคลเซียม เยอะมากนะครับ และเป็นแคลเซียมที่เย็นนะครับ เป็นแคลเซียมเย็นนะ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นพืชเย็นนะครับ ตระกูลเย็นนะครับ รับประทานแล้วก็จะได้แคลเซียมเย็นนะครับ สำหรับลูกมะยม ลูกมะยมก็นำมาดองนะครับนำมาดองหรือกินสดๆจิ้มเกลือน้ำตาลอะไรก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นวิตามินจะได้วิตามินซีนะครับ จะได้วิตามินซีเยอะเหมือนกันนะครับ เยอะเหมือนกัน และหลังที่ได้แคลเซียมแล้วหรือวิตามินซีแล้วจากผลมะยมหรือใบกิ่งก้านมะยม แล้วก็จะมีสรรพคุณอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือสรรพคุณของมะยมหรือกิ่งก้านใบมะยมนี้ก็จะช่วยนะครับ ก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับ คอเลสเตอรอลนะครับ ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับ ช่วยลดเบาหวานนะครับ ช่วยลดเบาหวานผู้ที่เป็นเบาหวานนะครับ ผู้ที่เป็นเบาหวานหรือเป็นที่มีคอเลสเตอรอลสูงนะครับ ก็ให้นำใบมะยมกิ่งก้านมะยม มารับประทานนะครับ มาต้มรับประทาน จะต้มแบบสดก็ได้ จะต้มแบบแห้งก็ได้นะครับ นำมาต้มรับประทานนะครับ ก็จะมีสรรพคุณช่วยลดเบาหวาน ลดคอเลสเตอรอลนะครับ เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เสริมวิตามินซีนะครับ เสริมแคลเซียมนะครับ สำหรับสรรพคุณที่มีอยู่ในมะยมนะครับ ในใบมะยมกิ่งก้านมะยม หรือลูกมะยมนะครับ รับประทานไปแล้วก็จะได้ทั้งแคลเซียมทั้งวิตามินซีนะครับ และช่วยลดเบาหวาน ช่วยลดคอเลสเตอรอลนะครับ เสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงนะครับ สำหรับสรรพคุณของใบมะยมกิ่งก้านมะยม หรือลูกมะยมนะครับ ก็ลองก็ลองหามาต้มรับประทานดูนะครับ ถ้าดีก็บอกบอกต่อกันไปเพื่อให้เป็นวิทยาทานนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอพูดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ